Forza 300 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ รุ่น 30 วัตต์นะครับ อันนี้ตำแหน่งตรงบังโคลนหน้านะครับผม ให้ดูแสงนะครับ วิ่งลงพื้นไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผมวิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปิดสปอตไลท์อยู่นะครับ แสงสปอตไลท์คือข้างล่างนี้นะครับ ไฟหน้าไม่ได้เปิดนะครับ เรามาดูทีละ step นะครับ step แรกนะครับ คือไฟต่ำนะครับ ดูแสงไฟต่ำครับผม แสงไฟต่ำนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับผมก็จะเป็นเหลืองล้วนนะครับ ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองล้วนแบบนี้นะครับ เปิดค้างนะครับ ก็จะเป็นเหลืองล้วนแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟสูงของไฟหน้าก็ติดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าด้วยนะครับอันนี้เป็นแสงไฟหน้านะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ แสงไฟหน้า แล้วก็สูงนะครับของไฟหน้า
มืดอะส่องไว้ที่ข้างทางไม่เห็น
โอเค คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับ ให้ดูทั้งหน้าทั้งสปอตไลท์นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผมสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เปิดได้ตลอดการเดินทางครับ ทั้งไฟสูงทั้งไฟต่ำของสปอตไลท์และ ไฟหน้ารถนะครับ